ฝากบอกอย่าโทรมาอีกนะไอ้สัตว์
โหลเพื่อนทำอะไรอยู่วะเพื่อน กำลัง smoke
โอ้โห
ทักไลน์ไปดิ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอกไฟซาน
ไอ้เหี้ยทักโทรไลน์เลย
bye bye นะอาบน้ำรอเลยนะ โอเคค่ะอ๋ออ๋อ
คือกูทำคอนเทนต์ไงโทรหาเพื่อนตอนดึกๆ
อืม
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง DANESH หร่านด๊อง นะฮะชุดเดิม เฮ้ยคุณเล่นเสียงนี่ใช่ไหม คุณสายแบบเล่นเสียงเนี่ยก็วันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งเพื่อนเพื่อนของเรานะเพื่อนแบบที่ว่าไม่ได้อยู่ในช่องนะ
ใช่
ก็คือเราจะโทรหาตอนนี้ซึ่งเป็นเวลาตีสามสามสิบสามอีเลขอย่างสวยเดี๋ยวเราจะโทรหาใครแล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะรับไหมเดี๋ยวโทรสลับกันเลยแล้วก็คุยเพื่อนคิดถึงไงสามสามสาม
ตีสาม โอ้ย ได้ได้ กลัวกลัวโทรไปแล้วไม่จะด่าเลย
โอเคผมโทรก่อนโอเคผมจะเริ่มโทรหาคนคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามันจะรับหรือเปล่าเฮ้ยแมนเพื่อนผมเป็นแรปเปอร์นะฝากติดตามด้วยโอเคเดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นนะเพราะเพลงมันอะทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบห้าล้านวิวก็เดี๋ยวดูเนี่ยแต่ผมจะโทรแล้วนะโทรแล้วกันอืมมาดูกันนะฮัลโหลเพื่อนทำอะไรอยู่วะเพื่อน
อืม
หมอหมอ
กำลัง smoke
โอ้โห
เวลา
สโมกคือร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
smoke smoke
ทำโจ๊กทำโจ๊ก
อ่า
อ๋อ
รถนักเรียนไงทำโจ๊ก
อ๋อไม่ได้ smoke ทำโชคไอ้สัตว์
เออทำโจ๊ก
อ๋อทำโชคอยู่โอเคกูโทรมาไงกูลุ้นว่ามึงจะรับไหมนี่กูนี่เริ่มรายการแล้วกูโทรหามึงคนแรกเลยเนี่ยฝากเพลงมึงด้วยดิเผื่อแฟนคลับกูเป็นล้านคนน่ะไปติดตาม
ได้
ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
ได้ ก็ผม เอฟ ซี โฟร์ เอฟ ซี โฟร์ จี นะครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นใน edit ให้ด้วย
ฝาก
แมนแมนถ้าอยากเจอตัวล่ะคุยกับกูแล้ว
ถ้าอยากเจอตัวก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งเจอเลยครับโควิด
<laughs> ขอบคุณมากเพื่อน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มด้วยครับ
เย้
เจอกันเพื่อนเจอกัน
แม่ง แม่งโคตรเป็นงานไอ้เหี้ยขอบใจมากเพื่อน
ขอบใจเพื่อนเจอกันเจอกัน
เจอกันด้วยโอเคผมรอดแล้วถือว่าไปได้สวยนะไอแมนมันรู้งานนะเจ๋งอยู่นะอ่ะพี่มาร์คพี่มาร์คตามพี่ละโทรหาใครพี่ไฟซานอ่ะโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยเขาคือใคร ไฟซานไอ้เหี้ยโคตรเท่ผมโคตรชอบเขาเลยเชื่อไหมคือแบบเชื่อผมอยากถักเด็กล็อตเด็กอะไรนะ
ไฟซาน เออ
เด็กล็อก
ลิ้นพันหมดแล้ว
ลิ้นแม่งเปรี้ยวแล้ว
ทำไมทำไมโทรไม่ได้อะโทรสิทำไมไม่โทรล่ะ
อ๋อเขาปิดโทร ทักไลน์ไปดิ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอกไฟซาน
ไอ้เหี้ยทักโทรไลน์เลย
โทรรบกวนหมดอะตอนเนี้ย
โคตรเท่อะผมบอกให้ฝากติดตามเลยนะคนนี้คนนี้ของจริงเขาอ่ะต้องให้แฟนคลับเขามากดติดตามเราเอาละโทรแล้วนะ
รับสายสินะ
แต่เราไปลุ้นกันนะ
ไฟซานเพื่อนรัก คาใจเหรอทำอะไรวะ
พี่แพ้ก็แพ้ดิเคพี่มาร์คโทรไม่ติดนะพี่มาร์คจะโทรหาคนอื่นกันป่ะโทรหาเอ๊ะ
โทรไหม
ไอ้เหี้ยเอาคนรับชัวร์ด้วย
ฮัลโหล
ใครอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
นอนว่า
นอนทำไมอ่ะ
เหงาเหรอ
เหงาสิ
ว่ามา
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ห้องทำไมพี่อยู่ใน
ตอนนี้อ่ะพี่อยู่หน้าห้องเอะ เอาเอาเปิดสิเอาเปิดก็เจอ
ฉันยืนอยู่หน้าฉันอยู่ตรงหน้าระเบียง
ไปทำไมหน้าเบี่ยง
เอา
ไปฆ่าผู้ชายมาอีกแล้ว
บ้าเอาตัวมาบอกว่าทำไมพูดเร็ว
ตอนนี้เราอยู่ในช่อง YouTube เข้าใจไหมเราถ่าย YouTube อยู่
หาท
เอาอีหลีเอาฝากฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยเดี๋ยวพี่จะขึ้นขึ้นหน้าจอให้ฝากผลงานให้เขาติดตามหน่อยเด้อ
ำฝากผลงานนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะนอกจากขายสวยไปวันๆไม่ก็ฝากผลงานนะคะก็ขอฝากเอ่อ
อะไรนะ
ไอ จี นะคะเอ Make Up ค่ะเป็นช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่งค่ะผู้ชายแต่งฟรีชะนีจ่ายสองเท่า
ถ้าถ้าอยากเจอตัวไปเจอที่ไหนครับ
สิงค่ะ ได้สิงค่ะหรือว่าเจอได้ตามเสาไฟค่ะห้าร้อย
bye bye นะจ๊ะ
ใช่ไหม
bye bye นะอาบน้ำรอเลยนะ
โอเค
โอเคค่ะอ๋ออ๋อ
อา ไอ
bye bye
พี่ไพศาลตอบมา
ไปได้ไปได้
พี่ไพศาลตอบมาเฮีย
โตเลยตัวนี้แม่งรับยากว่ะ เอ้ยมาแล้ว ฮัลโหลเพื่อน
เออได้ยินไหมได้ยินไหม
จานทำอะไรอยู่ครับผมรบกวนเปล่า
ไม่ไม่ไม่ว่าไง
ตอนนี้จานอยู่ในช่อง YouTube พวกผมอยู่นะ
จริงเหรอ
เจ๋งสิ จานฝากฝากผลงานกับแฟนคลับหน่อยเร็ว
ฝากไอจีหน่อยฝากไอ
ฝาก
ผลงานผลงานของใครผลงานของซานเหรอ
ฝาก ใช่แล้ว
วันที่ สิบห้า สิบหก เดือนหน้าจะจัดงานปาร์ตี้ที่เลสอยู่เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ
อย่าแล้ว ตากล้องกูตากระบิบเลยอะทุกคนติดตามไฟซานด้วยนะ
เดือนหน้า
พี่ไพศาล เอฟ ซี นะพี่
เอฟ ซี ตลอดกาล
โอ้โทรมาตอนแบบว่า
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับเจอกันเพื่อน
ถ่ายทำทำอะไรกันอยู่อะคอนเทนต์อะไรอะ
เป็นคอนเทนต์แบบว่าโทรหาเพื่อนๆยามวิกาล
โอ้คอนเทนต์โคตรแสบ ดึกเลย
กำลังเข้าเข็มเลยอะแล้วเนี่ย
เจอกันเพื่อน
เจอกันเพื่อน
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี เขาอะ
อืม
โทรหาต่อเกียรติดีไหมวะทำโชคไอไอไอแมนยังยัง move on ไม่ได้ว่ะไอแมน บิ๋มเหรอ บิ๋ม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 กูวิดีโอเลย
ไอตัวนี้ร้าย
ฮัลโหล
โทรมาเลยเฮียตอนนี้
อะไรนะ
โทรมาเลยเฮียตอนนี้
อ้าวกล้องจับสี
แล้วมึงเข้าเชื่อตอนนี้
ผมมาอยากถ่าย YouTube แบบเออโทรหาคุณตอนดึกไงเฮ้ยคุณผมไม่ได้อัดหน้าจอคุณช่วยคุยกับผมอย่างนี้ได้ไหม คุณจะได้อยู่ในกล้องกับผมอ่ะคือผมอยากอยู่เฟรมกับคุณผมเหงาไง ไหนไหนคุณลองฝากฝากไอจีคุณซิเผื่อแบบแฟนคลับผมเป็นแสนคนอาจจะติดตามคุณไง
B I M B N A จุด K นะคะโสดจีบได้ค่ะ
และแล้วผมจีบคุณได้ไหม
เสียงเป็นไรอ่ะ
<laughs> ขอดูนมหน่อยสิ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูเห็นกล้องไม่ทันแล้วเนี่ย โอเคขอบคุณมากมึงเจอกันมึงบ๊ายบาย โอเค รอแล้วบิ่มต่อไปแมนกันได้แมนมัน move on ไม่ได้ทำโชว์
ไอ้ก๊อต
เอ้ยโทรให้ก๊อตโทรให้ก๊อต
เฮ้ยก๊อต สวัสดีจ้า
ครับพี่ว่าไง
ทำอะไรจ๊ะ
เล่นเกมอยู่
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ
DANESH หร่านด๊อง
ว่าไงครับว่าไงครับ
ไม่อยากคุยด้วย
อ๋อ
คือกูทำคอนเทนต์ไงโทรหาเพื่อนตอน
นี่อะไร
อืม
ดึกๆอ้าวอ้าวคุณอยู่ใน YouTube ผมนะคุณมาด่าผมไม่ได้นะแฟนคลับกูมีเป็นแสนนะไอ้สัตว์
<laughs> ฝากผลงานหน่อยสิ
จีไอจี
ครับตอนนี้ก็กำลังทำช่องกับรุ่นพี่อยู่ครับ
อ่าบอกช่องไปบอกช่องไป
บอกช่องไปหน่อยเซ
ช่องอะไรครับ
ชื่อช่องโจบัตเตอร์ครับ
อ๋อโจ๊กบัตเตอร์
โอเค
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะแล้วไปฝากติดตามด้วยนะครับผมไอ้ทำคลิปเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ่าเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรดีอ่ะ
กัญชามึงอ่ะอันเดียวเลย
การชาแล้วต้มกระท่อมแหม
ผมไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกไม่มีไม่มีไม่มี
ก็คุณเป็นหมอยาประจำมอรังสิตนี่
รู้ไหมว่าคุณอ่ะฉายาคุณคืออะไรโคกแมน
จะดีไงคุณมาร์คคอยคอยคอยดูแลเพื่อนเวลาเพื่อนบาดเจ็บ
<laughs> จริงๆเขาถ้าเขาไม่เรียนนิเทศเขาจะไปเรียนหมอนะจริงๆตั้งแต่คบกับเขามาไม่มีไอสักแอะ
คือคือชุดนี้รอดโควิดกัน
ใช่ไอตัวเนี้ยนะวิ่งผ่านคนโควิดไปนะวิ่งผ่านโควิดเลยโควิดตายเพราะมันอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่โควิดมันสุดยอดอ่ะคนมันยิ่งกว่าไอรอนแมนโอเคขอบคุณมากก๊อตเล่นเกมต่อนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่งสองมาตรฐานชิบหายไอ้เหี้ยคุยกับกูนี่แม่งเอาละฮะมาดูกันว่าไอ้โตเต้มันรับไหม ฮัลโหลเพื่อน แล้วมึงจะปิดกล้องทำไมโหยเหี้ยมึงตากแดดเยอะไปนะ คุณอยู่ในช่อง DANESH หร่านด๊องอะเนี่ย
สวัสดีครับคุณดาน
เฮ้ยมึงลุกเปิดไฟก่อนดิโว้ย คุยกับกล้องกูหน่อย
โตเต้ครับ ไอ จี เจ็ด โอ เจ็ด เอ อี ครับ
เฮ้ยกูยังไม่ได้บอกให้มึงฝากกันนะคุยเกินไปแล้วนะ
ตอนนี้เสียงเป็นไรอ่ะ
แป๊บนึงนะตอนนี้มัน ตีสามห้าสิบแปด
โอเคกูโทรมาแค่นี้แหละมึงมีอะไรอยากคุยกับกูไหมอ่ะ
ปิดช่องสแมั
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับวันนี้พบกับ
เดี๋ยวเพิ่งยังยังยัง
ไปครับ
ขอกินน้ำก่อน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสแมัชครับผม
เหมือนขยี้กูยังไงไม่รู้อ่ะโอเคขอบใจมากมึงเออเจอกัน เฮ้ยโทรแค่
ไปนั่น
ไอ้นัทอะ
ฮัลโหลนอนยังครับนอนยังจ๊ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง
DANESH หร่านด๊อง ไอ้เหี้ยกำลังตัดงานอยู่พี่
<laughs> นี่เรา เราโทรหาคนตัดงานให้เราทุกวันนี้นะเอาคุณบอกชื่อคุณไปหน่อยเลย อืมได้ยินเสียงแป้นคีย์บอร์ดอะ <laughs> นัดอยู่ปะวะ
ผมหลับแล้วพี่แฟนผมหลับแล้ว
อ๋อเป็นหลับแล้ว
ได้รับแล้ว
ขอโทษขอโทษ แค่นี้ได้ขอโทษ
ขยี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยต่อเกียรติโทรมาไปนึงดิคุยกับเพื่อนโหลเพื่อน
เออเพิ่งเลิกงานกูอยู่กับเอฟเลย
ไหนไหนไอ้คุยสองเลยไหนคุณมาอยู่ในเฟรมสองคนนี่
เออเลยเลย
เต็มเต็มได้ว่าอยากดังอ่ะอยากดังกว่าไม่อยากติดท่อ
ไอ้กู มึงต้องเปิด ไอ จี นะมึงรู้ป่ะฝาก ไอ จี ด้วยนี่นี่
ไอจีนะครับอะไรวะ
<laughs>
P O R K I A T Y P
ไอเอฟอะเอฟอะ
ณรงค์วุฒิ อี เอฟ ครับ
เย็ดเด้อ
ฝากฝากช่องสกินนิทีด้วยครับ
อะ คุณจะทำเพลงปล่อยเมื่อไหร่เนี่ย
เพลงใหม่ไม่รู้นะครับปล่อยตอนไหนทำไว้เยอะมากเลยแล้วไม่ปล่อยสักที
โอเคเพื่อนกูฝากให้มึงอยู่ใน YouTube กูก่อนเดี๋ยวกู
โอเคเพื่อนครับ
สักแสน sub แล้วเดี๋ยวกู
ล้านวิว
tie-in มึงอีกรอบนึง
โอเคได้ล้านวิว
ขอบใจแล้วเพื่อนเจอกันเจอกัน
เออเจอกันเจอกัน
เจอกันเว้ยโอเคครับตอนนี้เหลืออีกคนหนึ่งเราจะโทรอีกคนหนึ่งพอเราจะพอแล้วเพราะว่าโทรมาเยอะแล้วนั่นก็คือโทรหาบอสของเรา
เดี๋ยว โทรหาเจ้านายสุลต่าน
ตีสี่ไม่รู้ลูกมันหลับหรือยังกดโทรเบอร์เลยแล้วกัน
เราแม่งยังมีคดีอยู่เขาอยู่
มาครับ ฮัลโหลคุณคุณอยู่ในช่อง
ฮัลโหล
DANESH หร่านด๊อง
กี่โมงเนี่ย
ตีสี่นิดๆเอง
อะไรมึงถ่ายคลิปเหี้ยอะไรช่องช่องเหี้ยอะไรมึง
ก็ถ่ายคลิปกูทำคอนเทนต์นี่ไงโทรหาตอนดึกๆ
โอ้ยนี่มันวันนี้มันหลับแล้ว เดี๋ยวถ้าลูกตื่นกูจะให้พวกมึงมาเลี้ยงไอ้สัตว์
ถ้าโทรหาคนอื่นไม่โทรหามึงให้กูโทรหาใครอีกอะ
ปกติพี่เป็นคนพูดดังๆเนี่ย
เดี๋ยวมันตื่นไอ้เหี้ย เอาเอามีอะไรอีก
ไม่มีอะไรก็โทรมาแค่นี้แหละคุณคุณจะฝากอะไรกับช่องไหม
ฝากบอกอย่าโทรมาอีกนะไอ้สัตว์
โอเคขอบคุณมาก ตัดสายเลยสัตว์ โอเคพอแล้วกูโดนด่ากูนอนหลับสบายแล้วเดี๋ยวเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ดันเน็ต
DANESH หร่านด๊องด้วยนะกู
ดอง ดองดอง เดี๋ยวพาไปหาหมอกัน <laughs> ไปก็